ขอลุยแหลกไม่ให้พวกคนเลวเลวได้ใจ ถึงเวลาที่พวกมันจะชดใช้ ก็ได้เวลาสักทีจุดนี้ต้องลุยต่อทำดีได้ดีทำชั่วไปไกลไกลไม่ต้องการปล่อยพวกคนผ่านนี้ไว้ ต้องอันธพาลต้องอันธพาล
ลูกว่า ลูกว่า ลูกว่า
เข้าเป้าเลยว่าเก่งวะ
ลูกว่านี่ฝีมือไม่ธรรมดาเลยเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
มันแน่อยู่แล้วนี่ลูกนายพรานนี่นายพราน ถิ่นเนี้ยไม่มีใครเก่งเกินผมหรอกคุณวิน
ถ้ามันคุยพ่อจับปืนยังมือสั่นเลย
เอาไปว่า ข้าไม่คุ้นกับของแพงเว้ย เอาจริงนะคุณวินให้ผมใช้ปืนยาวกว่าหน้าไม้เนี่ยยังง่ายสักกว่าเลย
ไม่เป็นไรหรอกครับ ถึงเวลานั้นเนี่ยเลือกอาวุธได้ตามที่ทุกคนถนัดเลย ผมแค่สอนไว้ให้มีความรู้สามารถใช้อาวุธได้หลากหลาย ถึงพวกมันจะไม่ใช่สัตว์ป่าเนี่ย แต่มันโหดเหี้ยมกว่ามาก พรานครับ ผมเองก็ต้องขอความช่วยเหลือจากพรานเหมือนกัน
จะให้ผมช่วยเรื่องอะไรครับ
กลยุทธ์การต่อสู้ในป่า และการวางกับดักกับพราน ผมจะใช้ความรู้ของพราน ผสมผสานกับอาวุธสมัยใหม่ เราใช้ปราบพวกมันให้ราบคาบครับ คุณหนูไปไหนมาครับ ช่วงนี้สถานการณ์ไม่ปลอดภัย ถ้าคุณหนูจะไปไหนควรบอกผมผมอยากดูแลคุณหนู
ไม่เป็นไร ฉันดูแลตัวเองได้
คุณหนู คุณหนูทำแบบเนี้ย คุณหนูพยายามหลบหน้าผมใช่ไหม
ใช่ เพราะฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยปล่อย
แต่คุณหนูก็รู้ว่าผมรักคุณหนู
ฉันเคยบอกนายแล้วใช่ไหม ว่าฉันไม่เคยชอบนะ ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยไง
พี่เชนมองอะไรอ่ะพี่
ฉันเห็นไอ้วิน
มันเป็นไปไม่ได้พี่ไอ้วินมันโดนระเบิดตายไปแล้ว
ผมว่าพี่ตาฝาดนะพี่
หรือว่ามันเป็นวิญญาณที่หวงเมียมัน มันถึงตามมาอาฆาตพี่
ต่อให้มันเป็นวิญญาณอาฆาต กูจะเอาคนรักมึงมาทำเมียให้ได้ มึงคอยดู
ก็ได้เวลาสักทีวันนี้พอลุยแล้ว